ครับมาส่งงาน Honda Jazz GK นะครับเป็นสเต็ปล้อยางนะครับแล้วก็สปริงโหลดแผ่นใต้เครื่องแล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับยางเป็นตัวแลนเซลนะครับตัว RS 009 ขนาด 195 55 15 นะครับ fitment ที่ออกมาก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ค่อนข้างหล่อแล้วก็ fitment เหมือนใส่โช้คตัดนะครับสปริงโหลดของค่าย Silver ตัว Street Max นะครับตัวนี้เป็นตัว Super Low ครับค่อนข้างได้ fitment ค่อนข้างสวยงามครับ เตี้ยดูเหมือนใส่โช้คตัด fitment สวยมาก เข้ากับตัวล้อเป็นตัว TC 105N นะครับตัวนี้เป็นสีตัว DGM นะครับเป็นสีตัวเทากันเป็นหน้าแลกเกอร์เงานะครับขับกับตัวรถสีขาวได้ค่อนข้างดูมีมิติดูเข้มดูหล่อมากขึ้นนะครับส่วนยางลูกค้าไม่อยากให้เตี้ยจนเกินไปอยากได้ยางที่เก็บรอยต่อได้ดีก็เลยเลือกไซส์เป็นขนาด 195 555 นะครับเป็นตัว Lancel RS 009 ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นยางที่ค่อนข้างราคาไม่สูงจนเกินไปนะครับคุณภาพยางก็อยู่ในแบรนด์ของงานไทยนะครับลายค่อนข้างสวยแก้มสวยจัดทรงจัด fitment ได้ลงตัวประมาณนี้นะครับยางวิ่งได้ทั้งถนนแห้งถนนเปียกนะครับใช้งานได้ค่อนข้างโอเคเสียงก็ถือว่ามีเสียงประมาณนึงนะครับเพราะว่าเป็นยางสปอร์ตไม่ได้ดังจนเกินไปนะครับ735 ตัวงานตัว Predator ตัว TC 105N อยู่ในรถ Honda GK fitment ก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับในงบสเต็ปเริ่มต้นที่ยังไม่ใส่โช้คตัดก็เลือกเป็นตัวสปริงโหลดก็จะได้ทรงประมาณนี้นะครับ feeling ก็ยังใกล้เคียงเดิมเพราะว่าขึ้นอยู่กับตัวสภาพของโช้คเดิมด้วยว่าโช้คเดิมสภาพเป็นยังไง feeling ก็จะใกล้เคียงประมาณนั้นจะมีความ firm กระชับขึ้นมาจากของเดิมอยู่ประมาณนึงนะครับก็ส่งงานไว้ประมาณนี้นะครับไว้เป็นแนวทางสำหรับคนที่ จัดทรงรถ Honda Jazz GK ในสเต็ปสปริงโหลดนะครับกับล้อยางนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยโอเคไว้เป็นแนวทางแล้วกันวันนี้ผมบอย Street Racing ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ